สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการตัดหนี้สูญที่ขาดอายุความค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทขายสินค้าให้บริษัทเค แรกเริ่มบริษัทเคก็จ่ายค่าสินค้าให้บริษัทตรงเวลาดีค่ะ แต่มาระยะหลังบริษัทเคอาจจะประสบปัญหาทางการเงิน ก็เริ่มจ่ายไม่ตรงเวลาบ้าง จ่ายไม่ครบบ้าง แต่บริษัทก็ยังขายสินค้าให้บริษัทเค เพราะเห็นว่าทำธุรกิจกันมานาน
ครับ
จนถึงปีนี้ที่เกิดโควิด สิบเก้า บริษัทเคน่าจะไปไม่รอด บริษัทก็คิดว่าจะฟ้องให้บริษัทเคชำระหนี้ที่ค้างกับบริษัท
ครับ
บริษัทก็เลยจ้างทนายเพื่อฟ้องบริษัทเค
มูลหนี้ที่จะฟ้องประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทค่ะ แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนทางทนายได้โทรมาแจ้งว่าหนี้ค่าสินค้าบางส่วนขาดอายุความแล้ว อาจจะไม่ได้รับเงินส่วนนี้ ถ้าทนายฝ่ายนู้นยกขึ้นมาต่อสู้ในศาล แต่ถ้าฝ่ายนู้นไม่ยกขึ้นมาต่อสู้ในศาล ทางบริษัทก็อาจได้รับเงินเต็มจำนวนที่บริษัทฟ้อง ขึ้นอยู่กับศาลตัดสิน
ครับ
แต่ตอนนี้บริษัทกังวลว่าถ้าทนายฝ่ายนู้นยกเรื่องการขาดอายุความ แล้วศาลตัดสินให้บริษัทได้รับเงินไม่ครบตามที่ฟ้อง ส่วนที่บริษัทไม่ได้รับ บริษัทจะตัดเป็นหนี้สูญได้ไหมคะ
อย่างนี้นะครับ หลักเกณฑ์ข้อแรกของการตัดหนี้สูญคือ หนี้ที่จะฟ้องต้องเป็นหนี้ที่ยังไม่ขาดอายุความ การที่บริษัทฟ้องบริษัทเค แล้วมีหนี้บางส่วนขาดอายุความแล้ว แล้วถ้าทนายบริษัทเคยกประเด็นเรื่องอายุความขึ้นมาต่อสู้ในศาล และศาลตัดสินให้บริษัทได้รับเงินไม่ครบตามที่ฟ้อง เนื่องจากมีหนี้ที่ขาดอายุความ อย่างนี้แล้ว บริษัทไม่สามารถตัดหนี้สูญจำนวนเงินก้อนนี้ออกจากบัญชีลูกหนี้ได้ เนื่องจากไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์การตัดหนี้สูญตามที่กฎหมายกำหนด
แล้วบริษัทจะทำไงได้บ้างกับหนี้ก้อนนี้
จริงๆ หนี้ก้อนนี้ทางบริษัทก็ตัดเป็นหนี้สูญออกจากบัญชีลูกหนี้ได้ แต่เป็นทางบัญชีเท่านั้น ทางภาษีบริษัทต้องบวกกลับเข้ามา ถือเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามครับ
อ๋อ พอเข้าใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ